สวัสดีค่ะครูเชอรี่ English Bright เองนะคะ วันนี้เชอรี่มาเกาะกระแสคนดังเน็ตไอดอลนะคะ น้องสุชาติ capture นั่นเองนะคะ หลายๆคงจะยังได้ดูคลิปน้องแล้วนะน้องน่ารักมากเลย <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาสอนออกเสียงคำนี้แหละ capture นะคะ ออกเสียงว่านะ ฟังดูดีๆนะ capture capture น้องสุชาติออกเสียงถูกไหม ถูกต้องนะคะ ตัว ture นะคะ ตัว t อันนี้เนี่ยไม่ออกเสียง t ไม่ออก capture นะคะ ออกเป็น ch นะคะ ออกเสียงคล้ายๆ ออกเสียงชอช้างสั้นๆนะคะ capture capture นะคะ แล้วตัว r ตรงท้ายอย่าลืมม้วนลิ้นด้วยนะคะ capture capture นะคะ capture น้องสุชาติออกถูก แต่ครูเชอรี่ขอบอกนิดนึงนะคะ เวลานำไปใช้จริงๆนะคะ นักเรียนก็ออกเสียงให้เบากว่าน้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะฟังดู natural มากขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ capture capture นะคะ ถามถึงความหมายนะคะ แปลว่าอะไร capture นะคะ แปลว่า จับกลุ่มนะคะ จับกลุ่ม แต่มีอีกความหมายหนึ่งนะคะ ที่ใช้กันโดยทั่วไปในปัจจุบันนะคะ ก็คือจับภาพนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยกล้องวิดีโอหรือกล้องถ่ายภาพจากโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ บางรุ่นเนี่ยเราสามารถสั่งงานโดยการใช้เสียงได้นะคะ โดยพูดว่า capture นะคะ ถ้าพูดออกเสียงถูกต้องมันก็จะ capture จับภาพเราทันทีนะคะ โดยไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะคะนะอย่าลืมนะ มี 2 ความหมายนะคะ แปลว่าจับกุมเหมือนเชลยศึกถูกจับกุมหรือจับภาพนะคะ โอเค ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนำไปใช้นะ capture capture นะคะ บ๊ายบาย.